อะไรนะ นัดอยากไปทำงานที่ฟาร์ม
ใช่ค่ะ นัดอยู่บ้านมานานแล้ว ก็อยากออกไปช่วยพี่รินทำงานบ้าง
แต่นัดไม่ชอบไปฟาร์มนี่ แล้วทำไมถึงอยากไปทำงานที่ฟาร์มได้อะ
โถพี่ริน ตอนนี้อะไรๆมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของฟาร์มเป็นแค่หุ้นส่วน แถมคุณพ่อยังป่วยแบบนี้อีก เรามีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น นัดก็อยากแบ่งเบาภาระพี่รินนะคะ
แต่งานที่ฟาร์มอะมันทั้งหนักทั้งร้อน ถึงจะทำในส่วนของออฟฟิศก็เถอะ ยังไงก็ต้องรู้เรื่องระบบของฟาร์ม ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้นะที่จะเจออากาศร้อนอะนัทจะทำไหวเหรอ
ไหวค่ะ นัดอยากทำ
ตอนนี้พี่ตัดสินใจเองไม่ได้ ยังไงก็ต้องถามหุ้นส่วนใหญ่เขาดูก่อน พี่จะลองถามคุณท็อปดูละกัน
ยังไงพี่ท็อปต้องให้นัดทำอยู่แล้วค่ะ
แล้วนัดดูได้ยังไง คุยกันมาแล้วเหรอ
เปล่าค่ะ แต่นัดรู้ว่าพี่ท็อปใจดี เขาต้องโอเคอยู่แล้วค่ะ
อืม ไว้ค่อยว่ากันแล้วกันนะ
ถ้างั้นนัดไปดูคุณพ่อก่อนนะคะ
ต้องเป็นเพราะในนั่นแน่ๆ
อ้าวคุณ มาแล้วเหรอ พ่อคุณเป็นไงบ้าง กลับบ้านเรียบร้อยดีนะ คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันขอร้องคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับน้องสาวฉัน
ผมก็ไม่ได้อยากยุ่งกับน้องสาวคุณนี่
แล้วนี่รูปอะไร
คุณเอารูปนี้มาจากไหนเนี่ย
คุณอย่ามาไก่ คุณจงใจให้ฉันดูและให้ฉันโกรธ
เปล่านะ ผมไปกินข้าวร้านนั้น แล้วบังเอิญไปเจอคุณนัทจริงๆ
แล้วมันบังเอิญด้วยไหมที่อยู่ๆน้องสาวฉันก็อยากมาทำงานที่ฟาร์ม
ข้อนั้นผมก็ไม่เกี่ยวนะ น้องสาวคุณอยากมาทำงานเอง
แล้วคุณว่าไง
ผมก็บอกว่าผมไม่ติด แต่ให้ไปถามคุณดูก่อน
เฮ้ย คุณตอบไปแบบนั้นก็โยนภาระให้กันชัดๆ
แล้วคุณจะให้ผมตอบว่าอะไรเรานั่นมันน้องสาวคุณนะครับ
คุณก็รู้ว่าฉันไม่เห็นด้วยอยู่แล้วคุณก็น่าจะปฏิเสธไปอ่ะ
คือจะให้ผมเล่นบทผู้ร้ายใจดำ แต่ตัวเองดูดีในสายตาน้องว่างั้นเถอะ
หรือคุณอยากดูดีในสายตาน้องฉัน เพื่ออะไร
โอเค แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง คุณถึงจะพอใจ
ห้ามรับยายนัดเข้าทำงานฉันไม่ไว้ใจให้น้องสาวฉันมาอยู่ใกล้คุณอีกอย่างพีทก็ยังต้องทำงานกับเราที่นี่ด้วย ฉันคิดว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นักถ้าให้พีทเจอกับนัท
เข้าใจแล้วครับ พอใจแล้วใช่ไหม
เรื่องในอดีต งานแต่งนัดกับพีท ฉันรู้ว่าเป็นฝีมือคุณและอาคุณ
แต่มันรักไปแล้วทำไง หากห้ามไม่ไหวหัวใจที่มี จะลบเธอไป